อ่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่ผ่านทางมาแถวนี้ วันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มกล่อง S โคล่ากันนะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด หกสิบ กล่องด้วยกัน เอ้ยหกสิบห้ากล่องด้วยกันนะครับ อ่า เพลงมันเบาไปหรือเปล่าก็เปิดสักหน่อย ดูว่าแบบดูเสียงผมเบาก็ ลดลงนิดนึงก็มีประมาณหกสิบห้ากล่องนะดูกันว่าเราจะได้คาตานะหรือเปล่านะครับ เอาละฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เข้าไปกันเลย โอเค กล่องแรกยังไงฝา S ฝา S อีกแล้วฝา S เฮ้ยโอเคได้ได้ผมได้ไอวอลแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็สุ่มมาแล้วไง ก็คือไอวอลก็สวยดี น่าจะเป็นสี น้ำเงินนะครับ สีแรกของเกม Garena Free Fire นั่นเอง แล้วก็เสียงผมก็อาจจะไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้มาอัดเนาะมันก็แปลกๆ อ่าเราจะเปลี่ยนจากเปิดทีละหนึ่งกลายเป็นเปิดที ละ สาม โอเค ไม่ออกจริงๆนะเนี่ยมัน drop rate มันน้อยมาก อือหือ เอาเกินไป โอ้ มันเหลือสามสิบกล่องแล้ว เราจะเปิดรัวๆลองเปิดสามสิบกล่องไปเลยทีเดียวไหม โอเค เมื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะเป็นสามสิบกล่องไปเลย เฮ้ยไม่ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เออได้แล้ว เออ ได้กล่องที่ อู้เยอะ ได้แล้ว โคตรสวยอ่ะ อือหือ สวยมากครับ ได้แล้ว โอเค งั้นก็ไม่มีอะไรมากก็มาสุ่มคาตานะแค่นี้ ไม่มีอะไรมาก ก็ บ๊ายบายครับ